ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลสรุปแล้วครับ เห็นไหมครับว่ามันกรอกสั้นง่ายกระชับรวดเร็วเลยสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมือใหม่แล้วก็ไม่ได้มีค่าลดหย่อนอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนอาจจะไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างจะเวอร์นิดนึงให้ดูเหมือนแบบตัวเลขมันเยอะนะครับ เราก็จะเห็นว่าเงินได้ทั้งปี1.2 ล้านเนี่ยคำนวณมาแล้วมีเงินได้สุทธิเนี่ยอยู่ที่ 971,000 บาทนะครับ เมื่อเอามาคำนวณภาษีปรากฏว่าอะไรนะครับ ปรากฏว่ามีภาษีต้องชำระเนี่ยอยู่ที่ 19,200 บาทนะครับ ถ้ากดดูวิธีคำนวณก็จะเห็นว่าฐานภาษีเนี่ยอยู่ที่ 20%กันเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม ในเคสนี้เขาถูกหักภาษีให้จ่ายไว้ทั้งหมดนะครับคือ 100,000 บาทนะครับ เราก็ต้องชำระเพิ่มอีก 9,200 ดูตัวเลขตรงนี้ดีๆนะครับ แนะนำเลยสำหรับคนชำระเพิ่ม อย่าดีใจว่าเฮ้ยชำระเพิ่มแค่ 9,000 กว่าบาท หรือชำระเพิ่มแค่หลัก 10 หลักร้อย ให้ดูก่อนว่าจริง ๆ แล้วภาษีต้องชำระเนี่ยมันคือบรรทัดด้านบนนะ ถ้ามันคำนวณมาแล้วเนี่ยมันมีภาษีเยอะ อันนี้บอกเลยว่ายอดที่เราเสียภาษีทั้งปีจริงๆเนี่ยมันคือบรรทัดบนสุดนะครับคือภาษีต้องชำระไม่ใช่ภาษีต้องจ่ายเพิ่มนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะเพราะหลายคนเนี่ยไปเห็นว่าหักหน้าจ่ายไปแล้ว